สบายดีสบายดี ทั้งส่งเท้ารอน channel พี่น้องหรือว่าบ่าวรอน channel เข้าหมวดเดิมเลยเด้อทุกคนเด้อบ้านนะ เข้าหมวดเดิมหมวดเดิมหมวดทำการทำงานคือเก่า พอดีมันนี่ก็มา เปิดน้ำ เปิดได้มือหนึ่ง คืน มือหนึ่งกับคืนหนึ่ง บกลงหลายเติบทุกคน ลงไปเกือบครึ่ง บ่อเก็บน้ำอยู่ในฟาร์มพี่น้องมอง ลูกค้าทำงานอยู่นี่แหละมาก็เริ่มทำการทำงาน หลังจากที่กลับบ้านไปพี่น้อง กลับบ้านไปสี่หาวันนี่แหละท่านผู้ชมทุกคน มาก็เข้าสู่ระบบทำงานคือเก่าพี่น้องทำงานคือเก่า ผู้ดีที่สูบน้ำ ไปปู้แหละไปทาง ฟาร์มตัวเทิง ลงหลายเติบพี่น้อง บกลงหลายเติบ นี่คือเครื่อง เครื่องสูบน้ำ ระบบแรงดัน <coughs> สูบไปนี่จะประมาณ สองสาม กิโลไปละ ไปตามน้ำตามดินแถวนี้สูบไป สูบน้ำบ่ทันเพราะว่าเครื่องข้างนอกก็สูบบ่ได้ เครื่องข้างนอกก็สูบบ่ได้ สูบบ่ขึ้นเลย เดี๋ยวมือทำการทำงานปกติจังสิ ส่วนไอ้น้องออกไปกอก เลยปิดก่อน แดดขนาดทุกคนเลย ไปหาขึ้นมะขามก่อน เสียงนกห้อง กะเว้ากะเว้าอยู่ นกหลายทุกคนทางนี้นกกะเว้านกกระแซว นกเขาสวากะลาย บรรยากาศแบบชนบทขนาดนี้พี่น้องเอ้ย น่ะ สิย่างไปเอามะขามก่อน คือสิสุกเลยมะขามก็ได้ <coughs> โอ้มะขามอยู่พู อยู่ใกล้ๆไอ้โรงมัก หรือว่าบ่อมัก บรรยากาศข้างเราไกลก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เข้าสู่โหมดทำงานคือเก่าเด้อ ท่านผู้ชมทุกคนเนาะในใดก็ได้ทักทายสบายดีกันทั้งสองเท้า รอน channel หรือว่าช่อง บ่าว รอน channel ฝากฝากทั้งสองช่องนี่เด้อทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ได้ ก็สิมีหลากหลายหรือว่า อาจจะมีคลิปแบบว่า บรรยากาศแถวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสมาไสหลังจากผู้ขากลับบ้านไปบางช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะบางช่วง วันที่หนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ได้กลับมาสู่โหมดเดิมแล้วเด้อ กลับมาทำการทำงานที่เก่าพี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้ภาระอันหลาย ภาระอันหนักหน่วง จังว่าคนเฮา บ่คือกันต่างๆนานาอาชีพบ่คือกันพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต วาสนาชะตาคนเฮาบ่คือกันพี่น้องเอ้ย มีลมแล้วก็มีลุกมีลุกแล้วก็มีลม บ่มีหยังอันเที่ยงธรรมอันแน่นอนพี่น้องเอ้ย เจอว่าผู้ออกไปเบามากอะ เมื่อยใน วิถีชีวิตหรือว่าวิถีกรรมของตัวเองพี่น้องเอ้ยเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรหยังแหละ บ่สู้ก็บ่ได้บ่ทนก็บ่ได้ เอา ว่ากันไป ฝากฝาก เอฟ ซี ฝากฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ซอย ผลักดันส่องผู้ขานี่เด้อเป็นส่องน้อยๆฮะก็ตั้งมาได้ปีกว่าๆพี่น้องเอ้ย คลิปมาสิบ่ สร้างสรรค์ปานใดคลิปก็ได้นึกว่าประสบการณ์น้อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ยัง บ่ทันมีประสบการณ์คือเพิ่นเฮ็ด ความมักความชอบเฮ็ดไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ยฝากฝากเด้อทุกคนที่ผ่านๆมาเขามาเห็นเด้อว่า เขามาหับส้มกะแอบแอบซองๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากฝากเป็นแรงจิตแรงใจให้ ผู้ขาเท้าร้อน channel นะพี่น้อง เว้าเล่าแจ้งๆเว้าเล่าสัดๆเจนๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีสอดกระจา เว้าแบบเล่าๆมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดต้นมะขามแล้วเดี๋ยวสิขึ้นเอามะขาม ฮอดแล้ว ต้นมะขามต้นนี้ก็เคยเอาหลายๆรอบอยู่พอดี มาเบิ่งช่วงนี้คือสิสุกแล้วบ่จักแหละ ฮ้อนพี่น้องแดด สิมีอยู่ดอก สิเหิมแล้วบ่จักแหละ ต้นมะขามต้นนี้ หมากใหญ่ใหญ่พี่น้องมะขามสิมันใหญ่แท้ เปๆใหญ่ๆยาวๆมะขามฮะ เดี๋ยวจะน้อยสิขึ้น อันนี้คือ โรงมักพี่น้องโรงมักไก่ โรงมักไก่ ประมาณนี้ มีป้ายบอกห้ามห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเพิ่นว่า มีป้ายบอกห้ามคักแน่ได้ท่านผู้ชมเลย บ่มักซากไก่บ่มักซาก ไก่ที่ว่ามันนอกมันหยังเขาก็มา มันจะมีเป็นบ่อเป็นปอกปูนนี่ สองสามปอก สองคู่หกปอก เพิ่นก็สิเอาไก่มา ไว้แถวนี้อันนี้คือจุด สุขอนามัยต้องล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าไปแล้วก่อนออก ต้องได้ล้างมือคักแน่ <coughs> ขอโทษนะพี่น้อง เปิดน้ำไว้บางเทื่อเฮา นานๆใส่งานมันน้ำขังในท่อมันอาจจะมีเหตุให้มีกลิ่นวิธีการล้างมือขั้นตอนของการล้างมือก็สิประมาณนี้ จะมีขั้นตอนของการล้างมือคักแน่บ่งบอกล้างแนวใดถูแนวใด ล้างด้วยเจลล้างมือพี่น้องหรือว่าสบู่ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเคก็เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวขึ้นมาค้ามก่อนบัดนี้ เดี๋ยวลงคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน โอเคโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อผักผัก ช่องน้อยๆของผู้ขานี่เด้อท้าวรอน channel หรือว่าบ่าวรอน channel ทั้งสองช่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายชุดสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดีสำบายดี